สบายดีสบายดีทุกคนในที่สุดสะพานกัไนดนมาอัดวิดีโอห <c oughs> ลังจากที่หายไปเกือบอาทิตย์นะทุกคนหลังจากที่ไปเหตุอ่าเลเซอร์เลเซอร์นี่แหละที่ไตาตาเนาะชิวเอิญชิวขอซานนะพอเลเซอร์มาแล้วกับสพานกันบบรินนอัอด์ตเขีบเนาะแล้วแบบหายมันหายเนาะมันก็แบบเป็นดำดำยังขนาดทุกคนกับประมาณสามชีมมือมันก็บตัวเกีแต่ตวันนี้สะพานไปตากแดดนะมันก็เล่นลำนะทุกคนแบบอ่า หายกเก่าเก่าเลยนะทุกคนเนี่ยตัวตัวตัวไหนเมื่อกี้ยังแบบว่าเป็นคุ้มเป็นคุ้มโอ้ยังเป็นแบบนุ่นๆอยู่เป็นเหนือนุ่นๆขึ้นมากคือเก่าทุกคนเสียงเงินสื่อๆนะทุกคนแต่ว่าวันนี้มันกับมันกัผิวเรียบแต่ว่าแพ้มันสิเป็นดำๆนะทุกคนสะพผัสกับพายามท่าแป้าเนาะโอ้ท่าเขีมแบบอ่าหายมันหายไป๋านะทุกคนแต่บอกผมว่าสิได้ผลหมแสดงความเสียใจกับคนไทยทุกๆคนเนาะเพราะว่ามันเป็นข่าวที่แบบว่าสะ,วสะเทือนคือสะเทือนควันอะไรกับแบบว่า เือว่าคนไทยทั่วประเทศแบบว่าฮารหูเข่าเลยแบบว่า,า,วา,า,วา,าวทุกคนเคยจะคือแบบบูโบนาเสื้อนะั้นเนี่ยเพราะว่าแบบว่าบ,าบาุบขนาดโบนาสีเป็นไปได้นะทุกคนเพราะว่าสะพานส่วนนี้หันบริโุ่งเคียบแล้วก็อ๋องกับการอายุงกับ ทุระ่วนตัวเนาะแล้วก็บบริอ่านข่าวแล้วก็บบริเดนโทุระซับนั่นทุกคนพ่อมาจาับทุระซับนะบริเดนสาพันนะเขามาในอ่ายูทูบยังไงด้วยว่าเฟซบุ๊กจิบริอะไรแต่ว่าเปิดโทรรัซั์เขามาแล้วก็เห,ห็นเห็นขาาา่าวฝาดหัวข่าวว่าเออแตงโมตรงหนั้ามันจะดาราไทยตรงหนับนาานกนบริสาพันก็คือว่าโอ้แปลว่าเมื่อเธออ่านสาพันเดี๋คือว่า หน้าข่าวอาิาีฐาดหพราข่าวแรกเพื่อให้คนที่เขาไปติดตามเขาไปเสกเขาไปเบิง่งเนงะินชนะเสพั์ก็คืดแน่นหนาท่านะก็ได้บริเบิง่งก็ได้เดือนไปอีกเดือนไปก็เจออีกเจออีกเอา้าจะคล้องวะเสพัดแบบเอา้าโบแมนแไเดนใน่จริงจังแบบซีเรียดเนี่ยเ่านะแบบว่าเป็นยังที่แบบหนาทุกใจมาเพราะว่าตอนที่ชอบั่านในอ่านข่าวนะ หลังจากที่คุณแตงโมตกไปประมาณแปดสิบโมงแล้วนะแต่ว่าหาวเขาเห็นสภาพกับพยานแบบข่าวละซุดข่าวละซุดเจอระโว่ระเจอระโว่ก็ล่อถาทุกคนแบบลุ่นมากเลยแบบว่าหวังใหย้ยแบบห้ายมีห้มีปาฏิหาริย์เนาะเพราะว่า,าที่ว่าเขาเคยเบิ่งนะังนะเคยเบิ่งนังแบบนี้คือว่านางเอกตกวหนาวนะเคาสิดุวนว่าโอ้ยผูกกำกับผูกกำกับตัวห้หนางเอกรอดแน่นอนจริงนะให้หนางเอกรอดแน่นอนแต่ว่านี่มันโมเป็น หนังนะทุกคนโมเมนต์นัคราะนะมันมันเป็นเดือดจริงนะเสื้อผ้าแบบรุนมางด้วยแบบว่าเขาหายเขาหายเราแบบว่าเขาหายเราปลอดภัยนะทุกคนบอกเลยคนดูเพราะว่าตั้งแต่เสื้อานั่งหน่อยตั้งแต่ยังหน่อยวะตั้งแต่จำความไะไก็คือเห็นละละคนหนีเลยเห็นนะแบบว่าโมเมนต์นังหน่อยแล้วเรากับเขาวงการมากับบุรุษแต่ว่าจืดแบบว่าเป็นละละที่แบบว่าเราเสด็จส่งเจษเนาะส่งเจษบอสที่แหลกท่บูจือเนาะส่งเจษส่งเจษในนั้นเนาะ ลาบเนส่งเจ็ดด้วยส่งสามเจือบอะไ,ไรแต่ว่าบานท่าผ่านชีบึงลาละไทยมาซาซาบึงแล้วขอไทยล้างล้างข่าวเนี้ค่ะนะอะไรมันชีมีล้างข่าวเลยกระวงเทียงอย่างใช่ไหมเขาสีซ้านัางไทยอย่างนีใช่ไหมแต่ติดตามกับหูหูเล่ามาแต่แต่ไรแต่ไล่มาว่าหูก็บแต่งโมกแบบว่าชีเวตเล่าแบบเบกมาอะไรแบบเศรษนะทุกคนแบบว่าชีเวตเลาแบบพลาดเนี้มาร้ายเห็นนะหลังจากที่ติดข่าว ัวต,ติดตามข่าวนะแบบว่าสาพัณอย่างหายแบบหายปฏิหารมีจริงอะนะแต่ว่าชานัณิเชืยอใจเท่แบบว่าแบบเป็นยังหมู่เป็นยังหมู่แล้วคือแบบคือเหตุแน่วน่ะน,นะคือแบบว่าคือบวสวยอย่างเี้นะคือเขาอาจจะบวชหัวตื่นลึกนะบางเกี่ยวกับเหตุการณ์ตอนนั้นแต่ว่าแบบว่า แต่มันแสลกออกให้เห็นตอนที่ว่ามู่เพื่อนนะใช่ไเพื่อนทุ่นแดงโมนกนักกรับบานไปเบิดหันนะแบบว่าคล้ายๆว่าปกป้องตัวเองก่อนนะชนะปกป้องตัวเองก่อนอย่างว่าเออนะข่าวมาทามแบบเวลาฉีบอกอยยังออกไปแบบว่าแล้วก็เป็นแบบขอปกปักตัวเองภายล้างนะชนะแบบโบย่างไฮการยังหันนะ <m> แต่ว่าตอนที่บอกว่าพายตุกหนักยังเคียนใส่กระหลานนะทุกคนแบบเป็นยังที่แบบ เหตุสงสารคือกวบอกเออเป็นแตงโมนี่สินะอะไรกับแบบเผาไปหาเนี่สินะหายความรอมรื่ออะไรแบบจะเป็นอยงไรแบบเรื่องนี้ก็ะชอนให้คนหูเราว่าเออการมีเพื่อนมีเพื่อนอ่าแบบเพื่อนนะนะทุกคนว่าเออคนไรสิสิหาข้าคนไรสิจริงใจกับข้านะทุกคนแล้วก็เป็นเป็นอุทาหรณ์ในกับคนที่ว่านั่งเดือ้อหรือว่าอยังเราปกป้องตัวเองนะทุกคน ช่วงนี้ก็ข้าวหลายหลายอย่างเนาะ,ะข้าวเ,เดืองอันนี้การสู่หลบกันอีกอ้วว์จิบม้วนนะทุกคนโอเคประเด็นนักดัากันนี่ฮะนะสพันรก็อ้วมันมีแต่เดืองเสาเนาะประ,ประเด็นประเด็นนักดักคือสพันช์มาเอาเดืองอันเนาะเดืองเดืองคอสันสาทุกคน มี่าเพราะว่าสะพานบริรูปคลิปลดนบริรูปคลิปมาเป็นเทศแล้วแต่ว่าแกยังมีคนที่เขามาเบิ่งสองเนาะมาเบิ่งสองสองสะพานอ่ะก็มาเบิ่งคลิปวิดีโอเก่าเก้าอะไรแบบนี้คลิปที่มันเป็นประเด็นที่เป็นดราม่าก็คือว่าคลิปที่ว่าสะพานอ่าบอกถึงเรื่องการอสัญชาติไทยนะทุกคนอ่าแต่ว่าคลิปนั้นนะสะพานที่บอกว่าเออเป็นยังกข่าวคืออยาก่อสัญชาติไทยคืออยากไรสัญชาติไทยนะแต่ว่าบอกร่วมๆว่า เป็นยังคุณล่าไม่ใช่แต่บรายจะบาเฉพาะชาวคงสะพานเนาะแต่สะพานก็บอกว่าเออถ้าไระสะพานธได้ส,สัญญาไทยกันสีดีได้แต่ว่าสะพานธบอกเออสันเดยแต่บ้องก็เป็นลามาอะไรมีคนมาคอมเมนต์บอกว่าบราลหรอกบุมพีทางอะนะบุมพีทางเป็นไปได้อเอ,อ,องสินะก็มีคนก็มาถามว่าเออจะเช็ดทางไดหนสินะเจ้าก็คุณเล่าอะไรกัาสามีเจ้าก็คุณเล่าลูกเจ้าก็คุณเล่าไม่ใช่นะเป็นไปบรายหลัวนะสะพานกับสิอยากมาสีแจงให้ทุกคนหูเนาะว่าอ่า ประเด็นคือว่าสะพันธุ์นี่เป็นคนเล่าแต่ว่าเสือศาสตร์เสื้อศาสตร์ทงสะพันธ์ถึงว่าสันศาสตร์สิบบูมเปนคนไทยตอนนี้แต่ว่าเสื่อศาสตร์คนเสื่อศาสตร์ไทยดยทุกคนอย่า่าเสื่อศาสตร์ไทยเพราะว่าพ่อพ่อของพ่อแม่ของพ่อเป็นคนไทยเป็นคนฝั่งไทยเนาะแบบว่าแต่ข่าวตะกี้เราเสิเป็นมอล่ฟเนเป็นมอลล่ฟเนาะ พากันล่ำอาจะล่ำแล้วกล่ำอยู่ไทยนะครับมาล่ำอยู่ฝั่งเล่าไพจ่างกันล่ำไปนะเป็นมอล่ำมันจะจะปูปูไมยหย่านะเป็นแบบ่อของ่อเม่ของพอย่งนี้นะบบนี้ก็เลาก็ล่ำไปฝั่งเล่าแล้วก็ไปปักลักปักทานอยู่ฝั่งเล่าวัดนี้อพ่อใหญ่ก็ไม่ใหญ่ป้ากันเลิกกันแล้วแม่ใหญ่องสฉพาะนี้ครับมาฝั่งไทยมาอยู่ไทยคือแต่ว่าปูปูนะ่อของ่อนะปักลักปักทานอยู่เล่าแล้วเอาเมียเล่าวัดนี้เอาเมียเล่าแต่ว่า แต่กับตอนนั้นก็คือว่าไม่มีพอของชาวบ้านแลียวตอนเพิออ่นลยูน้ำกันเพิ่นก็มีพอของชาวบ้านก็มีออยนงน,น,น้นำการสามคนนะบันนี้เราก็เลยอ่าก็แยกทางกันเนาะไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ก็มาอยู่ฟังไทยไมาอยู่นครพนมนนบานบาน,บานถาดหน่อยไก่ไกับถาดหลวงนาถาดถาดถาดพนุมเลยไก่ไกไก,กันเลยชาวพันเคยพยายามเล่าแล้วก็แล้วก็พาไปาถาดพนุม อะไรบันเน่พบปู people, ่พ่อปู่ก็คืออยู exactly. ่ฟังไทยแล้วก็เอาเมียคนเล่าเนาะแล้วก็ไล่ดุลูกับเมียเมียใหม่นี่ประมาณกัมเมญาใหม่นี่ประมาณพวกขนพวกขนแล้วก็รวมก็พอพอสะพานที่เป็นลูกกับเมียเก่าเนาะก็สามขนอันนี้บานเน่สักพอของสวรรค์ก็เลยอยู่ล่าบันเน่ปักทินปักทานอยู่ล่าเลยบันเน่แต่ว่าบโมเลกนาโมเลก้ามานัมเมย์มานจะบ้ำโมเลก้ามานัมเมย์มันก็เลยแบบดำรงชีวิตอยู่ฟังเล่าเลย บันนี้ชอบล้างมาพอของชาวพันธ์เราได้มาไหลสันสระไทยน้ำเมเล่าเนาะเพราะว่าเมเราอยู่ฝั่งไทยนี่เราก็ไหลสันสระไทยพอของชาวพันธ์นะเราเราไหลสันสระไทยบันนี้แต่ก่อนชาวพันธ์บันน้คือภาสษอยากไล่เนาะเพราะว่าเฮียนอยู่บ้านนี่เฮียนอยู่บ้านนะบันนี้ก็บันน้คือภาสามาอยู่ไทยอินทรีเดศพันธ์ก็เฮียนอยู่บ้านเฮียนจนจบจะคือได้ๆเขียบเลยชาวพันธ์บอกนะเฮียนจนจบละก็เลยบันนี้มา่วังเอิญมาอยู่กับคนนี้นี่อยู่กับแพ่นปัจจุบันนี่มาอยู่ไทยบันนี้ ชาพันธ์ก็มีความคิดว่าเออฐาไนสัญชาติไทยการดำรงชีวิตของเฮาอยู่นี่มันอาจจะง่ายขึ้นนะแบบขาเฮาอยู่ในสถานะคนต่างต่างดาวมันสตาร์แบบว่ามันสีหนาอันนี้แบบว่าต้องไปต่อบัตรแล้วก็การแบบสิทธิเฮาบ่ท้อบโต้แบบว่าเจ้าของประเทศนี่ทุกคนบบดนี้ชาพันธ์ก็มีความคิดว่าเอออยากได้สัญชาติไทยแต่ว่าบบดนี้ชาพันธ์สิขอสัญชาติไทยเนื่องจากว่าพ่อนะเราเป well ็นคนไทยเนาะพ่อของชาพันธ์เราัญชาติไทยบบดนี้ชาพันธ์ก็เลย ก็เลยอยากขอจากพ่อนะแต่ว่า <P> ช oh ่วงนี้คือช่วงโควิดแบบนี้พ่อของสะพานขามไปฟังเล่าเนาะเพราะว่าเมย์เมย์ของสะพานเป็นคนเล่าแล้วก็ขามไปฟังเล่าว่าช่วงนี้เราบดทันได้ขามมากสะดวกแล้วสะพานก็เลยบดทันได้เหตุเนาะบดทันได้เหตุสั้นจัดอะไรอุ้ยขอโทษอะไรก็เลยบดท่านไอเหตุก็ได้แบบบดเริ่มเลื่อนเดือดยังหันนะแต่ว่าสะพานก็เลยบอกไปขีปก่อนแต่บดไอโลงรายละเอียดว่าเออ เดืองละว่า,าเป็นมาจังไดนะแต่ว่ามีคนมาลามา่ะบอกสาพันว่าอเออเห็นเกตัวอย่างเงี้ยค่ะนะแบบว่าหอนว่ามีคนคือเจาเ้าในแดดมาเห็นเกตัวอย่างเ้นะอยากมาได่สั้นใสอยากมาเอาแบบเอาเปียบเอาเอียงในแดดบอกไล่นะทุกคนบอกแปลว่าขายว่าวนิดบ่าวนิดบอกแน่แน่น,บบน,น,น,นะแต่บ่ากับชพันกับบริษัทบริเัทคลิมาใส่ใจอกแต่บ่าอยากมาอธิบายว่าเออสาพันกับถึงตัวนี้สีบ่ิเวนสั้นไทยแต่ว่าเสื้อสะก็คือเสื้อสะไทยนะทุกคน อันนั้นเสียสะนาะเพราะว่าเขามีเดือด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 เนื้อเนื้อเออสายเดือดมาจากอ่าไม่ใหญ่ไม่ยางใช่ไหมพ่อปู่ไม่ยางใช่กนะ็เป็นคนไทยเบิดแต่ว่าพ่อปู่แล้วขามไปอยูล่ลาวแล้วก็ได้โบ้เดยเพราะว่าช่วงนั้นมันบนมีบาสเลยทุกคนตอนช่วงหลุนพ่อใหญ่พ่อใหญ่พ่อใหญ่ไม่ใหญ่โบ้เลยมีบาสมีเบิดได้พายะขามกับขามพายกไปกับไปอย่างนี้อันนั่นแหละมีคนมามาบอกให้ว่าเออเห็นเกตูแบบว่าแบบว่ามาอยู่ไทยมาเอาเอา่เอาเขาเอย่อาง สวัสดิการยังหันมาเอาแบบแบบว่าคือชาวพันว่าเอออยากขาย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 เพราะว่าคุณขายบ่ได้เองสินะเพราะเขาเป็นคนลา่าเขาเซงวนันเสงวนสันชีสหายแต่คนทไทยเองสินะชาวพันก็ได้บอกเองสินะแต่บอกก็ไม่คุณมาบอกให้เขาว่าเอาอ,อเห็นเกตุแต่ผมมีทางเป็นไปได้ดอกเพราะนั่นเนื่องจากว่าก็มีคนาหายความคิดเห็นโอ้ให้ยคำแนะนำว่า แต่งานกับคนไทยอาจจะได้ในกาเป็นนักกีฬาวอแบบว่าไหนก็เฮีนยนยูไทยวอเหียนจบประเด็นเดียวประเด็นาาาาหายังยูไทยหลายปียังแต่ว่าการโค้ชซันสาไทยอย,าออยา่างโค้เราก็มีคนแบบในนาม,มาหลายแต่ว่าก,กม็มีมีอีกส่วนหนึ่งที่ว่าดราม่าที่ว่าายๆว่าเออจะเป็นคนุณล่าอาจะคือไม่อยากโค้ชซันสาไทยคงข่อยประมาณนั้นแบบว่าห่วงเลยนะสัปาหก,ก็เลยเอออยากอธิบายให้ให้ฟังแต่ว่าในในนปัจจุบันนี่เองนะ ชาพันธ์หันสิไปพุนะ่นเนาะสิไปฝรั่งเศสบันิถาพพแล้วขามาฟังไทยเดียวชาพันธ์อ่านสิบรยูไทยเดียวอาจสิบรยูพุ่นแล้วแต่บอกว่าชิได้สิสิได,ได้กล้ามมา,าในสว่วนที่ที่เล่าขามาไทยบ่อยชนะแด้ก็ดำเนื่องเดือกชนะแต่ก็จะถ้าเบื้องนะบา้องที่อาจจะแบบอาจจะบ่จําเป็นปันได้นะเพราะว่าที่แหลน Nenhum, Systems, payment, horses, you, ension, side, ว่าซ <It> ิย<ๆ>ูนี่นะว่าซิยูยูยูไทยเนาะว่าซิป้ารักปากทานยูไทยแต่บ่ช่วงนี้บ่ทันในหูด้วยว่าซิยูใชเนาะเพราะว่าแฟนก็บอกว่าเออไปยูไปร่องไปร่องยูฝนเบิ่งเพราะว่ายูฝรั่งเศสนะบ้านเนื่านมันนอกกว่านอกทุกคนมันนอกแบบคือเข้าเมื่อไห้เมื่อหน้าเนี่ยทุกคนขั้นแบบว่าคนมันนอกเข้าเนาะแบบว่าคือเข้าเมื่อหน้าจีนะแบบยูป้ายูเขาจีนะแต่ว่าสัพันนั้น มากมากแบบว่าชีวิตแบบธรรมชาติซีวิตแบบเรียบง่ายใช่ไหมะปลูกผ้าปูง้างเกียนบนี้อ่าสวนเราหันว่าเดินเหื่อดเนาะั่ะแบบบักไม่บักร้ายนึงทุกคนนี่สะพานตื่นเต้นเนาะเสีสะพานไปแล้วสะพานสีไทยวีดีโอหายเบื่อบักักไม่บักแอปเปิลหมากเกาเกาลักษณ์เนาะชื่อรี่หมากพัมบักพัมบอกอะไรอะไรหลายหลายอย่างนะทุกคนอะไรสะพานตื่นเต้นนะสะพานยังไปแต่ว่า มือแรกที่ที takes, ่ท mm ี hmm. yeah. mm ่ไปเะทุกคนจิตกใจมือที่ไปถึงเนี่ยชพันสิไทยวีดีโอให้เบิ่งเพราะว่าอเพื่อนเราบ่าไร้เก้ไปสองปีเกือบสามปีหลังจากที่โควิดระบาดุกคนลังจากที่โควิดระบาดเนาะเพราะท่านได้กลับไปบัดนี้บ่มีไผ่รูแล่บมีไผอยู่แค่คือมันสิเป็นเป็นป่าเป็นแบบเพื่อนร่างไปเรื่อยมือแรกที่ไปหอนะมันสิไปหอตอนค่ำแล้วบัดนี้สิสีไเร็ตะเปิดแต่ไพ่ละวสีนอนจังไดถามถามเบิ่งเนาะ ได้สิทายวิดีโอให้ทุกคนเบิ่งแบบว่าว่าชีวิตสัาพันธจะไปประจนไผ่อยู่ในฝรั่งเศสนั่นจะเป็นจน <c oughs> ังได้อะไรในประเด็นตั้งหลายคือชส้าพันอย่างที่บอกให้ฟังเดืองเดืองการคอสัญจานั่นทุกคนก่กันยอนว่าอ่าพอของเสัพันธเราเป็นคนไทยก็เลยชส้าพันก็เลยอยากอยากอยากไล่สัญญาไทายเพราะว่าการนำรงชีเวิตอยู่ฝั่งไทยมันจะ,ะไหแบบลาบดื่นขืนนันสิน่ะกับบริมีจุดป,ประสงค์ว่าเออเสียเอาเสียเอาหลัดเอาเปียแบบนอกนอกเพราะว่าชส้าพันธ์กับมาอยู่นี่กับแก่ตรงแบบ เ,เห็ุงาเาเหตุยังโอเคทุกคนสําหรับพีมีกัรชีายบายด่าไปก่อนเนาะแล้วัาพันก็ยังแบบเสียใจเนาะเสียใจเดืองอ่าเดืองเดืองคุณแต็งโมอยู่ทุกคนนอนทุกขืนคืนค่นคืดนทุกคืนค่นแล้วก็เนะขาามาเบิ่งในโทัร์ัพทาก็เจอแตะข่าวนี่เห็นนะแะ้วกาพันเห็นสัมผัสโ,โมของคุณแตงโมทุกคนแล้วแล้วสิไฮสิไฮแล้วว่าไซเม็ดแล้วก็่แวบนตา ใช่ปะคนเนี่ยโบเห็นว่าการแ acting การ acting มันแบบว่าจริงหรือบบจริงนะนะทุกคนแบบว่าไาๆอยู่กับเบาบอกเสียงโปกติก้แบบคลายๆทุกคนจะอะไรอย่างนงี้ยทุกคนนั่นแหละสักพันหู่อว่ามันมีอีย่างเหนือนงามเนาะละเอียอีกอย่างหนึ่งจดไม้ที่ทส่งห้ให้พอพอเขาห้เมย์ห้เมย์เขคุณแต่งโมหันท์ที่แต่เป็นการบอกใบนะเป็นการบอกใบสะพานว่าคนที่ใบแบบนี้นะใบแบบไม่เหตุผลใบแบบไม่เหตุแบบว่าไม่แบบไม่ทีไปทีมานะ แบบอ่อคือซีดีกับซีดีแบบว่าตรงเป็นคนที่แบบว่าฟังเพลงแนวนี้เป็นคนลักษณะแบบวหายดูน,น้นนะคะจังหูเพลงลักษณะนี้นะแลวก็การเขียนแบบข่ําแบบเจ้าพญาเจ้าพญาคนดุเจ้าพญาอะไรก็คขา้เอียงเอียงหลาๆข่ํมที่มันเป็นคําแบบว่าข่ําเก่าแก่ขัามโบราณตรงเป็นคนที่หูหูเดืองชิ้นเดืองอ่า เดืองเดืองในหลานหนีนะทุกคนชาพนมีความสงสัยว่าอาจจะเป็นคนเดียวกันที่าเอาหลอกบัวเอาหลอกบัวกับจดไม้ไปแค้นไหวเนาะไปแค้นไหวอยู่ในทาหรืออะไรชาพันธมีความสงสัยนะทุกคนแต่ว่าก็มีความว่างว่ามันสิมีความแบบว่าเป็นธรรมกับขออขั้วเล่าเป็นแบบว่าแบบว่าเกิดความเป็นธรรมกับขออขั้วของคุณแตงโมเนาะนะคะนะคะ เห็นหายัังคมหูวนะว่าเออเหตุการณ์มันเป็นจย่างไรน,นะอยากให้มีความเป็นธรรมนีสินะอ <c oughs> ่นแหละทุกคนโอเคทุกคนไว้ขอบกันกิมหนาะเด้อบ๊ายบายสบายดี